เป็นสุขเล่า
คุณค่ะที่ดูแลพระอาจารย์
เป็นทุกข์พระเจ้าข้า
น้องอินซื้อเต้าหู้ดำมาฝากทานให้อร่อยนะคะ
สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา
ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ จากน้องอินกับน้องชินค่ะ
เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้น
อืม
สักยทิฏฐิ
นี่คือน้อง
น้อง
จะพึง
น้องอิน
อินค่ะ
เกิด
ค่ะ
และน้องชิน
ขึ้นเล่า
น้องชินอยู่นู่นค่ะ
อันนี้คือน้องชิน
ไม่ใช่ผู้นั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย
ขอบคุณนะคะ เรียกนี้ก็ได้ลูก
เธอทั้งหลาย จะสำคัญความข้อนั้น
เนี่ยค่ะมีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นอย่างไร เวทนา
น้องชินรู้เรื่องอะไรกับเขาไหมเนี่ย
เที่ยงหรือไม่เที่ยง
ตื่น
ฮะ
ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า
ตั้งแต่ตี 3มาจากราชบุรี
สิ่ง
จาก
เลยนะค
ใดไม่เที่ย
ราชบุรี
ะ
ง
เลยเหรอ โห
รอบที่แล้ว
สิ่งนั้นเป็น
สาธุ
ไม่เจอ
ทุกข์หรือเป็นสุขเล่า
แฟนเขาเจอหนูหนูไม่เจอ
อยู่รอถวายไหมหรือว่ากลับ
เป็นทุกข์พระเจ้าข้า
ก็เดี๋ยวรอเขาดูก่อนค่ะว่ายังไง
อ๋อ แดดร้อนลูก แดดร้อนลูก
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวหนู
นี่มีคนอยากเล่นด้วย ถ้าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้รับสายใช่จะยุ่ง
มาแล้วสายใช่ไหมคะ นั้นเราก็เลยเจ้าไอ้น้องอินเขายังไม่เจอ
เนาะ
ตามหากัน
ไปดูคลิปไหนเนี่ยถึงประทับใจมี หรือดูทุกคลิป
ชอบดูทุกคนเดียว
โอ้
เออทุกที
ขอบคุณนะลูก
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ราชบุรีเหรอ
ราชบุรีค่ะ
อืม ค่ะค่ะโอเค
ค่ะ มา
FC มี น้องอิน
FC มี
อยากเจอ